โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง save four gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็มีรหัสโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นโค้ดฟรีของเว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมก็จะอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ทุกคนก็สามารถนำรหัสโค้ดฟรีนี้ไปกรอกตามได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสโค้ดนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ ทุกคนจะได้เอาไปกรอกตามกันถูกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแจกรหัสโค้ดฟรีกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นโค้ด วี ไอ พี ขีด เจ เค เอ็น พี วาย เอ สิบสอง นะครับ ทุกคนก็กรอกตามนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กรอกเสร็จแล้วก็ให้กดตรวจสอบไปเลยนะครับ ทุกคนก็จะได้รหัสโค้ดฟรีมานั่นเองนะครับผม และสำหรับใครที่กรอกไม่ทันนะผมโค้ดหมดก่อนนะผมก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับรหัสโค้ดฟรีนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแจกโค้ดฟรีอีกคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ